สวัสดีครับทุกคนสวัสดีชาว Ragnarok Mobile ทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Biao TV ครับ ช่องที่เน้นเกี่ยวกับ การเก็บบรรยากาศในการเล่นเกม Ragnarok Mobile นั่นเองนะครับทุกคน คลิปนี้นะครับทุกคนตามสัญญานะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 29 นะครับ วันก่อนสิ้นเดือนนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งคลิปนี้เว้ยทุกคน ผมมาทำตามสัญญาแล้วนะที่บอกไว้อะ ก็คือผมจะมาบอกวิธีการ หาตั๋วแดงนะครับ ซึ่งผมก็ได้ขึ้นรูปปกคลิปไว้ตั้งแต่ 2 คลิปที่แล้วแล้วเนาะ ก็มีหลายๆท่านนะครับ ติดตามรอเนาะก็ถือว่าเป็น 20% หรือ 30% ของช่องเราแล้วกันนะครับ ที่ติดตามเนาะหรือว่าใครที่ผ่านเข้ามาหรือว่ารับชมแล้วคลิปเรามีประโยชน์บ้างนะครับเล็กน้อยเนาะผมก็ดีใจละทุกคนที่ ทุกคนอยากรู้นะครับ ก็ เรียกได้ว่า ถ้าถามมาถ้าผมรู้จริงๆ ผมก็บอกให้นะครับ บอกให้แบบไม่กักเลยนะทุกคน แล้วคลิปนี้ผมก็จะบอกแบบว่าไม่มีกักเลยนะครับ ว่าผมหาตั๋วแดงในแต่ละเดือนครบยังไงนะครับทำไมผมถึงมีสุ่ม 10 ครั้งทุกเดือนเลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมาบอกในคลิปนี้กันนั่นเองนะครับ ทุกคนยังไงก็ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับทุกคนอันดับแรกนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือผมมารับอันนี้นะครับทุกคนเป็นของฟรีรายวันนะครับ ซึ่ง ในเดือนนึงอ่ะ30 วันหรือ 31 วันใช่ปะเราก็มีโอกาสได้อันนี้ นะครับเราอาจจะได้ไม่น้อยกว่า 15 อันแหละนะ ก็คือแบบว่ามันก็มีโอกาสได้ในทุกๆวันนะครับ ก็ เรียกได้ว่าเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวฟ้าตัวแดงหรือว่าตัวเหลืองนะครับสำหรับใครที่อยากเก็บสะสมอะไรเนาะแต่ช่องเรานะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมมาบอกคือ ผมจะเน้นไปที่ตัวแดงนะครับทุกคน ซึ่งอันนี้ก็เป็นอย่างแรกนะครับ เป็นของฟรีรายวันนั่นเอง โอเคครับทุกคนอย่างถัดมานะครับ ที่ผมได้ไปเก็บข้อมูลมานะครับ ในส่วนของ กิจกรรมนะครับ ทุกๆสัปดาห์นะครับ ก็คือกิจกรรมคาฟ้านะครับ เวลา 2 ทุ่มนะครับ ทุกๆวันพุธเลยนะครับ จะสลับกันไปนะครับ ระหว่างคาฟ้ากับ UFO นั่นเองนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่แมปล่างของพอนเทล่านั่นเองนะครับ จะมี NPC เป็นอัศวินหน้าประตูเมืองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปกดที่อัศวินได้เลย ซึ่งดันนี้นะครับจะเน้น เกี่ยวกับการทำ one hit นะครับ ก็คือ monster สามารถตี ได้นะครับใน 1ฮิตนั่นเองนะครับ ซึ่ง แต้มนะครับในแต่ละครั้งที่ลงดันนะครับ ก็จะได้สักประมาณ 450ถึง550 แต้มนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการเก็บข้อมูลของผมเองนะครับ ก็เวลาไปลงดันคาฟาเนี่ยก็แนะนำว่าหาคนที่ตีฮิตเดียวแล้วก็ตีวงกว้างอย่าง archer นะครับ ไปตีก็สมอนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนอย่างที่2นะครับกิจกรรมทุกวัน พุธนะครับ ก็เมื่อกี้เป็นคาฟ้าเนาะส่วนอันนี้เป็น UFO นะครับทุก2ทุ่มเหมือนกันนะครับ แต่ map นะครับจะอยู่ทางซ้ายของพอนเทล่านั่นเองนะครับ ซึ่ง ด่านนี้นะครับเน้นเป็นในเรื่องของ damage เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีข้อจำกัดที่แบบว่า ยิ่ง ค่าเยอะนะครับ ก็จะได้แต้มเยอะนั่นเองนะครับ ซึ่งแต้มอันเนี้ยผมได้เยอะมากๆเลยนะครับ ทุกคนแบบว่า ประมาณ 800 นะครับ อันนี้ก็ ผมวัดจากรอบสัปดาห์ก่อนนะครับ ที่ผมได้นะครับ ก็คือ 868 แต้มนะครับ ซึ่งก็สามารถเพิ่มขึ้นได้นะครับ บางคนอาจจะได้ถึง 900 แต้มก็มีนะครับทุกคนก็บางสัปดาห์ผมก็ได้ถึงขนาดนั้นจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าเราไปแบบว่า join party กับคนที่เขามี damage เยอะๆนะครับ ก็ตีแป๊บเดียวนะครับ แบบว่าเน้น ฆ่ามอนแบบว่าโดนหลายๆตัวอะไรแบบนี้ครับ ก็จะมีโอกาสได้แต้มเยอะขึ้นนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับสรุปนะครับ สรุปคาฟ้ากับ UFO นะครับรายสัปดาห์เนาะทุกๆวันพุธนะครับ ก็ 50 แต้มนะครับ 50 แต้มสามารถแลกตั๋วได้1ใบนะครับ ก็หากเราคิดเล่นๆเนาะถ้าเกิดว่าเราได้สัก 3,000 แต้มต่อสัปดาห์ใช่ปะ เอ้ยต่อเดือนสิ เพราะว่า1เดือนมันจะมี 1 เดือนมันจะมี 4 สัปดาห์เนาะเราก็จะได้ทั้งหมด 60 ใบต่อเดือนนะครับ ลองคิดเล่นๆดูนะครับทุกคน อันนี้ก็คือลองสรุปภาพรวมดูเนาะ อย่างถ้ารวมๆเนี่ยอย่างที่ผมได้ใช่ปะ2สัปดาห์รวมกันเนี่ย อันนี้ก็จะได้ 1,440 1,444 ใบนะครับ44 แต้มนะครับ ก็เก็บ รวบรวมให้ได้สักเดือนหนึ่งแล้วค่อยมาแลกก็ได้นะครับทุกคน ก็ลองดูนะครับว่าทุกคนจะได้ กี่ใบกันนะครับ โอเคครับทุกคนอย่างถัดมานะครับ Kafa Adventure นะครับ ก็คือ อันนี้จะเป็น ถ้าผมนับวันไม่ผิดนะ มันน่าจะรีทุก 2 เดือนหรือเปล่านะครับ 2 เดือน 2 เดือนมั้งน่าจะ2 เดือนเลยนะครับ ก็คือในอันนี้นะครับ ก็ถ้าเรายอมจ่ายนะครับ 299 เราจะปลดแถว 2 นะครับ ซึ่งสายฟรีเราทุกคนแค่แถวแรกก็พอแล้วนะครับ ก็คือ ในส่วนของตั๋วแดงเนาะ ตั๋วแดงเราก็ได้ทั้งหมด 60 ใบนะครับ ในส่วนของ แถวแรกนะครับ ในส่วนปลดแถว 2 ก็จะเพิ่ม max level นะครับ ไม่เพิ่ม2 level นะครับ ก็ แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดนะครับ ก็คือเราต้องปลดครบ100 แต้มนะครับ หรือว่า 100 เลเวลก่อนนะครับ เราถึงจะได้ 60 ใบนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมของ Kafa Adventure นะครับ โอเคครับทุกคนต่อมาก็เป็นกิจกรรม รายเดือนนะครับ จาก quest ยิบย่อยนะครับ รายเดือนนั่นเองนะครับ แนะนำว่าทำอย่าให้ขาดอย่าให้เกินนะครับ ทุกคน โดยเฉพาะ quest ยังไง quest ที่จำกัดเวลาประมาณสัก1อาทิตย์อะไรแบบนี้นะครับ ก็ อย่างเวลามีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแลกของปกติเนาะกิจกรรมแลกของเนี่ยได้ตั๋วแดงฟรีดีมากนะทุกคนเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างใช้ทรัพยากรในการแลกน้อยนะครับ ก็เรียกว่าคุ้มนะครับสำหรับสายฟรีอย่างที่เราหาอันนี้เนาะ ในแต่ละอันนะครับ โอเคครับทุกคนต่อมาเป็นกิจกรรมรายเดือนเป็นกิจกรรมหลักนะครับของรายเดือนเลยนั่นเองนะครับ ก็คือ เป็นกิจกรรมในแต่ละเดือนนั้นๆนะครับ ซึ่งจะมี quest นะครับให้เรามาปลดล็อกนะครับเลเวลต่างๆนะครับ อย่างสัปดาห์หนึ่งเราจะปลดได้ 10 เลเวลนะครับ แต่ถ้าเรายอมจ่าย 68 นะครับเหรียญแมวนะครับ ต่อเดือนผมเรียกได้ว่าคุ้มนะครับ ทุกคนคุ้มมากนะครับ ก็คือ เรียกได้ว่าเราเป็นสายฟรีที่เติมน้อยดีกว่าเนอะทุกคนแบบว่า แต่ว่ามันคุ้มดีนะ ซึ่งอันเนี้ยกิจกรรมรายเดือนที่ปลดล็อกเลเวลเนี่ยมันจะได้ ตั๋วเว้ยตั๋วฟ้า 30 ใบ ตั๋วแดง 30 ใบ แล้วก็ตั๋วเหลือง 30 ใบนะครับสำหรับสายฟรีแถวบนนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่อยาก จ่ายนะครับ 68 เหรียญแมวก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของร้านค้านะครับ ก็ เราสามารถแลกได้นะครับ 50 ใบนั่นเองนะครับทุกคน ก็ใช้ของจากกิจกรรมรายเดือนนะครับ มาแลกนะครับได้ 50 ใบ ต่อมานะครับเป็นบิงโกนะครับบิงโกโบลิ่งนะครับของกิจกรรมรายเดือนนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเรียงได้สูงสุด 2 แถวนะครับ ก็จะตีเป็น 3 แถวแหละ แต่ว่าเราต้องจ่าย8เหรียญแมวไง ซึ่งจะได้ปลด 3 แถวนั่นเองนะครับ ซึ่งแถวแรกอ่ะแถว2อ่ะเราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะเอาตัวแดง ตัวฟ้าหรือว่าตัวเหลืองนะครับ เราเลือกได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราปลด 8 แมวอ่ะเราก็ได้รับกาชาระดับ UR นั่นเองนะครับทุกคน โอเคครับ ต่อมานะครับเป็นกิจกรรมรายสัปดาห์นั่นเองครับ หรือว่าแต้มรายสัปดาห์นะครับ จาก quest รายวันนะครับ หรือว่ารายสัปดาห์นั่นเองนะครับ ซึ่งสะสม ได้นะครับ สามารถสะสมได้ ต่อสัปดาห์นะครับ ก็คือ 1,800 แต้มนั่นเองนะครับ ขออภัยครับ ก็คืออันเนี้ยดีมากเลยนะครับ ทุกคนก็คือเราก็เก็บไปใช่ปะอันเนี้ยตายตัวมากเลยนะครับ ก็คือ 1,800 ต่อสัปดาห์นะครับ ถ้าเราคิดเล่นๆเนาะ ไม่คิดเล่นๆเลย เพราะว่าอันนี้มันตายตัวนะครับ มันจะได้เท่ากับ เราคิดเล่นๆนะ คณิตศาสตร์ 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 8 3 24ใช่ป่ะ ไม่ใช่สิ ต้อง8 4 32 8 4 32 40 40บวกไปอีก 32 เป็น 72 นะครับ ก็คือเราจะได้ 1,000 เอ้ย เราได้ 7,200 แต้มนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ 100 แต้มสามารถแลกได้ 1 ใบนั่นเองนะครับทุกคน ก็ถือว่าคุ้มนะครับทุกคน คุ้มมากนะครับ แต่ว่าก็เป็น quest ที่เราทำได้ทุกวันไง ทำได้ทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น quest รายวันหรือว่ารายสัปดาห์นะครับ ซึ่งใครสามารถ สะดวกตอนไหนก็สามารถทำได้เลยนะครับ ต่อมาครับทุกคนเป็น quest เนื้อเรื่องของแต่ละอาชีพนะครับ ซึ่ง วงเล็บให้นะครับ อันนี้ต้องวงเล็บให้เลยนะครับ ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับ แต่ผมเชื่อว่าผู้เล่นหลายๆคนที่เป็นผู้เล่น ขาประจำผมว่าทำหมดแล้วเว้ย ซึ่งตอนนี้นะครับมีทั้งหมด 10 อาชีพด้วยกันนะครับ ก็ถ้าใครปลดล็อกอย่าง อะไรนะ ไซตามะหรือว่า อะไรนะเจนอสนะครับ ก็จะได้เพิ่มมาอีก 2 อาชีพนะครับ ซึ่งใน quest แต่ละ quest นะครับ ก็จะได้ตั๋วสูงสุดถึง 100 ใบเลยนะครับ อันนี้ล็อกตายตัวเลยนะ ซึ่งเนี่ยถ้าเราทำครบ อันนี้ใช่ป่ะ แบบ 1,000 ใบเลยนะครับทุกคน แต่สำหรับสายดอง quest นะ โอเคครับทุกคนต่อมานะครับ เป็น quest ปลดล็อกการเติบโตของอาชีพนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะ เนี่ยนะครับ ซึ่งแต่ละ quest นะครับ แต่ละ quest เรียกได้ว่าใช้ทรัพยากรนะครับ เยอะมากๆนะครับ ซึ่งเป็นการเก็บสะสม rune นะครับ rune ดาวนั่นเองนะครับ ของแต่ละอาชีพเนาะ ซึ่ง เนี่ย rune ดาวผมว่าผมมีอาชีพอันนี้มั้งวาคิลี่เนี่ยที่ผมมีเยอะสุดนะครับ ก็คือ 3 อันนะ ซึ่งนอกนั้นนะผมไม่มีเลยนะครับทุกคน แล้วผมก็ไม่ได้เก็บด้วยนะครับ เพราะผมเล่นอาชีพพระเป็นหลักนะครับทุกคน เนี่ยมันใช้แบบว่า rune ปกติไม่ได้นะครับ ต้องใช้ rune ดาวนะครับปลด3แถวนั่นเองนะครับทุกคน ก็จะสามารถทำ quest แล้วก็ได้ภารกิจนี้มานั่นเองนะครับ นี่ก็เก็บสะสมให้ครบ7เลเวลนะครับ แล้วก็จะปลด quest นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าต้องใช้เวลาแล้วก็ทรัพยากรที่เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น rune นะครับ การเก็บสะสมนะครับ การเก็บสะสม rune จากดันธนาทอสอะไรแบบเนี้ยแบบว่าใช้เยอะนะครับ ใช้เยอะ ซึ่งอาชีพในปัจจุบันนะตอนนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 10 อาชีพนะครับ แต่สำหรับใครที่ แบบว่า เก็บสะสมอาชีพ collab นะครับ อาชีพ collab ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจนอสไซตามะ หรือว่าพวก อะไรนะ Slayer นะครับ พวกวาตาลุอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีโอกาส สะสม rune หรือว่าเอาแบบว่า rune ที่เก็บไปไปปลดล็อกได้นะครับ ซึ่งอาชีพแต่ละอาชีพแบบปลด อาชีพละ 90 ไปนะครับ ซึ่งรวมๆแล้วอาชีพที่ผมมีนะตอนนี้นะครับ ก็คือเราก็ได้สูงสุด 900 ไปนั่นเองนะครับ 90 คูณ 10 นะครับ ก็คือ 900 นะครับทุกคน ต่อมานะครับ ทุกคนต่อมาเป็นอันที่ 9 แล้วนะครับ อันสุดท้ายละ ไม่ว่าอันสุดท้ายสิ อันนี้นะครับเป็นการทำงานของสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งจะสามารถปลดล็อกร้านคาฟ่าโคเนี่ยได้จากการซื้อ เรียกว่า VIP รายเดือนนะครับ ก็คือมันจะมีแบบว่าแบบพรีเมียมรายเดือนอะไรแบบเนี้ยจำกัดเวลา 30 วันหรือ 31 วันต่อเดือนต่อใบ VIP นั้นๆนะที่เราซื้อมานะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ซึ่ง การได้จากอันเนี้ยผมเคยได้สูงสุด 6 อันเว้ย 6 อันตั๋วแดงอ่ะ6 ใบตั๋วแดงนะครับ แล้วก็ 3 ใบตั๋วฟ้านะครับ ซึ่งเรามีโอกาสได้ทั้งตั๋วแดงแล้วก็ตั๋วฟ้านะครับ ซึ่ง ผมว่า มันก็มีแบบว่าโอกาสที่ตั๋วแดงมันจะได้เยอะกว่านะครับ อันนี้จากที่สังเกตดูนะ ก็ บางครั้งก็จะได้ 1 ใบนะครับ 2 ใบ 3 ใบนะครับ แต่สูงสุดผมเคยได้ก็คือ 6 ใบนั่นเองนะครับทุกคน แต่อันนี้ก็ใช้เงินซื้อบัตร VIP ก็ได้นะเซนีได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมีกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ประปรายนะครับสำหรับเกมที่เข้ามาในช่วงของกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทศกาลต่างๆนะครับ อย่าง ช่วง ที่ผ่านมาเนาะในช่วงของ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือ อะไรนะ อะไรอะโอลิมปิกนะครับ กิจกรรมโอลิมปิกนะครับ ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นการขายกล่องนะครับ แล้วก็การแจก ในส่วนของศีรษะนะครับ ในส่วนของโอลิมปิกนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคนก็คือ เป็นการล็อกอินเอาตั๋วนะครับ ก็จะใช้อีเมลกับเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ สามารถทำได้ทุกวันที่ 1 นะครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะมองข้ามกันนะครับ ก็คือมันได้ตั๋วมาสุ่มเว้ย แล้วก็พอเราล็อกอินเสร็จก็จะเข้ามาทางจดหมายของเรานั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้มาสาธิตตัวอย่างเฉยๆนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ก็ สิ่งที่สามารถจะได้ตั๋วแดงเนาะหรือว่าตั๋วฟ้าตั๋วเหลืองเนี่ยก็ยังมาจากรางวัลชดเชยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือว่า เรียกว่าอะไรอ่ะการอัปเดตต่างๆนะครับของเกม ในเดือนนั้นๆนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ที่ทางผู้พัฒนานะครับ จะให้รางวัลชดเชยมา ใน ผ่านทางจดหมายของแต่ละผู้เล่นนั่นเองนะครับ อาจจะ เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็ชื่นใจนะครับสำหรับสายฟรีที่เติมน้อยอย่างเราๆนั่นเองนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเรามาสรุปอันนี้กันดีกว่าเนาะภาพรวมที่ได้ตั๋วแน่ๆนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่1นะครับสุ่มจาก Lucky Bag นะครับ ก็คือของฟรีรายวันนั่นเองนะครับ ก็ ต่อวันนะครับ ก็ 30 วันเราก็จะได้ 1-10 ใบแล้วกันผมตีให้ต่ำๆนะ อย่างที่2นะครับ ก็คือคาฟ้าบวก UFO นะครับ ต่อเดือนนะครับ ก็ตีไป 3,000 แต้มแล้วกันนะครับ ก็คือได้ 60 ใบนั่นเองนะครับ ส่วนอันที่3นะครับคาฟ้า Adventure นะครับ อันนี้ได้ 2 เดือนนะครับเราเก็บสะสม 2 เดือนเนาะก็น่าจะได้ 60 ใบนะครับ60 ใบ ส่วนที่4นะครับกิจกรรมรายเดือนนะครับ อันนี้ได้ 30 ใบนะครับ ร้านค้านะครับ เอาของกิจกรรมรายเดือนมาแลกนะครับ ได้ 50 ใบ ส่วนบิงโก้นะครับได้ 30 ใบนั่นเองนะครับ แต่ผมว่ากิจกรรมบิงโกนี่ดีนะทุกคน ได้ทั้งตัวฟ้าตัวแดงแล้วก็ตัวเหลืองเลยนะครับ เอ้ยไม่ได้ตัวเหลืองสิ เราต้องแบ่งว่าเราจะเอาตัวแดงหรือว่าตัวฟ้า หรือว่าเอาตัวแดงตัวเหลือง หรือว่าตัวฟ้าตัวเหลืองนะครับ หรือว่าเหลืองแดงนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆแล้วกันนะครับทุกคน ก็คือสามารถทำได้นะครับ สามารถทำได้ จากบิงโกนะครับ ก็คือได้2อย่างนะครับ ได้ 30 ใบ2สีเลยนะครับ อ๋อยังไม่หมดสิแล้วก็มาครับอันดับที่7นะครับ ก็คือ แต้มรายสัปดาห์นั่นเองครับ ก็คือได้ 1,800 ต่อสัปดาห์นั่นเองครับ ก็คือ 1 เดือนเราจะได้ทั้งหมด 7,200 แต้มเลยนะครับ ก็คือเราจะแลกได้ทั้งหมด 72 ใบนั่นเองนะครับ ตั๋วนะ ก็คือเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาไปแลกตัวแดงตัวฟ้าหรือว่าตัวเหลืองนะครับ เลือกได้เลยนะครับ ต่อมานะครับวันที่8นะครับ อันสุดท้ายก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับ การทำงานของสัตว์เลี้ยงเนาะแยกอย่างน้อยก็ 10 ถึง 15 ใบแล้วกันเนาะทุกคนต่อเดือนนะครับ รวมๆแล้วนะครับ ก็จะได้ 30 ไม่ใช่ 30สิ300 ใบขึ้นไปนั่นเองนะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับก็ยังมี การได้นะครับจากการร่วมกิจกรรมกับทางเกมที่หลากหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Discord นะครับ Ragnarok M หรือว่าจะเกี่ยวกับเพจ Ragnarok M อย่างผมยกตัวอย่างนะครับ ที่ผมไปได้รางวัลมาบ่อยๆก็คือเพจ Panda 168 นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ไปประกวดรูปภาพบ่อยมากๆเลยนะครับทุกคน ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากวิธีนี่แหละทุกคนการหาตัวแดงไว้เนาะผมก็ไม่กักอะไรเลยนะครับ ก็คือบอกเพื่อนๆไปหมดเลยนะครับ ที่ ผมพอจะมีวิธีหาในช่วงปัจจุบันนี้เนาะก็ไม่ว่าจะเป็นจากทางในเกมหรือว่าจากทางเพจร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายครับทุกคนยื้อ